Red 5 Studio Fortaleza บราซิล 2233 อึอึอะอึอะ แล้วก็กางปีกบินไป โคตร open world แบบสุดตีน บินไปไหนก็ไม่รู้ คนเล่นแม่งเป็นร้อย บินไปพร้อมๆกัน มี quest ให้ทำแบบหลากหลายไม่เหมือนกันแต่ละครั้ง ดับดับ การแต่งชุดและความสามารถ skill มีให้เลือกหลากหลาย แตกต่างกัน ฮิวได้ สอย เอาระเบิดไปกิน ว้ามายิงข้างหลังแม่งเลย ตั้งป้อม สอยหัวอีกรอบหนึ่ง ความสามารถของผู้เล่นเป็นตัวแปรหลักของความเก่งของผู้เล่นด้วย เอายิ้มใส่กล้องทำไม อีเวนต์แบบยิ่งใหญ่มโหฬารตะการตา ยิงกันหูดับตับไหม้ ไฟช็อตกันโออะไร มั่วไปหมดปืนใหญ่อีกอ้าวแมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอ้าว รวมทีมกัน แล้วก็ลุยเลย สอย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  บินอีกแล้ว ยิงกันให้มั่วตัว สอยหัวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ชุดเสียงพูดหวานแมว โอ้โห เหลือ frame rate เหลือ 10อะไรเงี้ย Firefall